สวัสดีครับผมทักทายกันนะครับวันนี้มาพูดคุย เกี่ยวกับเรื่องระบบน้ำดันนะครับน้ำดันหม้อน้ำ ฝาสูบ พวกฝาสูบโก่งนะครับ ฝาสูบบิดงอนั่นแหละเสื้อสูบโก่งเสื้อสูบทรุดนั่นแหละนะครับ คือมันมันมีหลายสาเหตุนะครับผมหลายสาเหตุก็คือ บางครั้งสันนิษฐานว่าฝาสูบมันโก่ง หรือมันแตกนะครับ แต่พอรื้อออกมานะครับรื้อออกมามาเจอ อันนี้ผมก็ไม่ได้ อยากจะกล่าวโทษพาดพิงถึงนะครับ สถานที่หรือช่างที่เขาทำมานะครับ เพราะว่าแต่ละที่ก็อาจจะ ทำมาแตกต่างกัน นะครับช่างเขาคงจะวิเคราะห์มาแล้วแหละว่าเออ ทำไปแล้วมันใช้ได้นะครับ คือปัญหานี้ บอกตามตรงเลยนะครับยังไม่เคยเจอนะครับเรื่อง อ่าเดี๋ยวจะให้ซูมให้ดูนะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูแป๊บนึง ทุกคนสังเกตตรงนี้นะครับ กับตรงนี้นะครับ ปกติตัวนี้มันเป็นปลอกเหล็กนะครับตัวโลหุ้มมา ทีนี้เขาไป นะครับ คือบอกก่อนว่าเริ่มต้นเลยรถคันนี้มันเป็นรถไม่รู้กี่กี่มือแล้วเนาะ ซื้อขายกันไม่รู้กี่ทอดแล้วล่ะแต่ว่า มันก็สามารถซ่อมได้นะครับ ก็อันนี้ผมไม่ได้บอกว่ารถคันนี้เจ้าของเขาทำมาใหม่นะคือ เขาซื้อรถต่อมาเขาก็ไม่รู้นะครับ เขาก็ขี่ไปปกตินี่แหละ แต่พอมันมีปัญหานะครับมันน้ำหายบ่อยเขาบอกซื้อมาช่วงแรกๆก็น้ำหายบ่อย ก็เติมไปเรื่อยเติมไปเรื่อยก็ขี่ไปเรื่อยเขาไม่ค่อยได้ขี่นะ แต่พอดีมันไม่ไหวแล้วครับไม่ไหวที่จะเติมนะครับเติมมากไม่ดีนะครับผมแล้วก็นั่นนะ สงสัยนะครับทำไมมัน มันเกิดช่องว่างนะครับ เนี่ย ใบเลื่อยลงได้เลยนะครับ ตัวนี้ใบเลื่อยลงได้ ก็ ส่วนสูบอื่นเนี่ยมันยังชิดนะครับ สูบอื่นมันยังชิด แล้วตรงนี้ใบเลื่อยลงได้ ผมสังเกตดูว่ามีรอยงัดรอยอะไรไหมผมก็ไม่มีนะครับ ไม่มีรอยงัดถ้ามีรอยงัดตรงนี้มันก็ต้องมีเยินนะครับ มันก็ต้องเป็นเยินเยินนะ นี่ก็งงเหมือนกันครับนี่เขาทำมาอันนี้ช่างผมก็บอกกับว่าช่างเขาก็ทำมาดีนะ ก่อนเขาจะปล่อยงานเนี่ยผมเขาก็น่าจะตรวจเช็คอันนี้เขาควานบอกเลยเนี่ย เขาก็ทำดี ทุกปอกนะครับ ทุกปอกที่เห็น ก็ดีหมดนะครับ มีอยู่ปอกเดียวนี่แหละ ทำไมตัวนี้มันมันเบี้ยวนะครับ มันเบี้ยว แล้วมันเกิดช่องว่างนะครับ ตรงนี้ตรงนี้ไม่ไม่เกิด อันนี้ผมก็เป็นคำถามสำหรับผมที่ ที่สงสัยนะครับ ผมก็งง เอ๊ะ หรือว่าตอนเขาอัดปอกนะครับ ตอน ขั้นตอนในการทำปอก มันไม่เหมือนกันนะครับ ขั้นตอนทำปอกบางคนก็จะใช้ การอัดนะครับ อัดด้วยแท่นไฮดรอลิก บางคนอาจจะใช้วิธีการตีลงนะครับ ตีปอกลงไป หรือว่า นะครับสันนิษฐานได้อีกกรณีหนึ่งอาจจะเป็น ตอนเขาคว้านนะครับ ตอนเขาคว้านปอกเนี่ย ปอกปอกเดิมนะพูดง่ายๆตอนเขาจะคว้านเปลี่ยนปอก คือเวลาปอกสูบมันหลวมนะครับ ตัวนี้มันคว้านไซไม่ได้เขาจะคว้านตัวนี้ทิ้ง
ก็ตอนที่เขาคว้านทิ้งเขาอาจจะคว้านพลาดหรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะครับ วิธีแก้ก็ถ้าไม่ซื้อใหม่ก็ต้องมีการเชื่อมนะครับผม เชื่อมก็โดยการเชื่อมลูกรอบแล้วก็เอาไปเจียแต่งแล้วก็ปาดหน้านะครับ
ก็ไปเจียแต่งหน่อยเจียแต่งหน่อยแล้วก็ไป ทำการปาดหน้านะ เจียแต่งก็ใช้ดอก หนึ่งนิ้วนะ ก็เป็นแนวทางนะครับผม มันเกิดปัญหาแล้วก็แก้กันไป ใครมีเงินก็ซื้อฝาใหม่นะครับซื้อเสื้อใหม่ ซื้อใหม่ก็จบดีนะครับใครไม่มีเงินก็ซ่อมเอา ก็อาจจะเกิดคำถามตามมาอีกว่า ถ้าเราเกียร์อย่างนี้แล้วเราเกียร์หน้าไปเลยนะครับ อันนี้ก็ไม่สวยนะครับ มันไม่สวยแต่ว่ามันก็ พอได้นะครับ ก็จะไปนะครับเกียร์นะครับ คือ ถ้าใครอยากทำเองต้องแนะนำว่าให้ปาดหน้าด้วยนะ ปาดหน้าใหม่หมดเลยเริ่มต้นต้นใหม่ เพราะว่าเขาไปทำปอกอีกแล้วก็ต้องมีการปาดหน้า ก็ใครที่เจอนะครับอาการ น้ำหายนะครับน้ำดันความร้อนขึ้นนะครับ บางครั้งมันเป็นที่เสื้อสูบด้วยนะครับมันไม่ได้เป็นทุกฝาอย่างเดียว เสื้อสูบก็มีปัญหาได้นะครับ แต่กว่าจะเจอว่าเรารู้ว่ามีปัญหาแล้วก็คงจะใช้เวลาหน่อยอาจจะเสียเงินหน่อยเพราะว่ามันได้รื้อ ตัวนี้เข้าใจว่าเจ้าของเขาก็น่าจะเสียดาย เพราะเดี๋ยวนี้เครื่องตัวใหม่มัน รู้สึกว่าจะไม่ค่อยแพงนะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับหน้างานนะเจ้าของรถกับอู่ซ่อมอาจจะคุยกัน หรือเขาทำขายก็ไม่มั่นใจนะ เคยเจอนะครับบางคันนะ ทำขายนะครับไม่ได้ ไม่ได้อะไรนะ ไม่ได้ทำใช้ให้มันติดเครื่องได้ก่อนแล้วค่อยขาย ฉะนั้นแล้วใครที่ จะซื้อรถ มือหนึ่งมือสองมือหนึ่งก็ดีหน่อยนะครับมือสองก็ต้อง ทำใจนะครับเผื่อไว้ด้วยนะครับเผื่อ ปัญหาเฉพาะหน้านะครับ มันอาจจะ คือแนะนำเลยนะครับจะให้ดีนี่ ยอมเสียสละนะครับยอมเสียสละเวลานะ หาอู่ที่เขาไว้ใจนะครับอู่ต้องบอกว่าเป็นอู่นะอู่ซ่อมรถนะ ที่ที่เคยที่รู้จักกันเครือญาติกันไปช่วยดูรถให้นะก็จะเป็นการดีนะครับ ไปดูรถตามเต็นท์ในรถคันนี้น่าซื้อไหมประมาณไหนครับ เพราะส่วนมากช่างที่เขาไปมองดูแล้วเขาจะ ดูเครื่องออกว่าเครื่องตัวนี้เคยรื้อเคยแกะเคยอะไรไหมเคยผ่านการซ่อมมาไหมอะไรประมาณนั้น มันก็จะเป็น แนวทางให้เราได้นะครับ ลองเสียเงินให้เขาสัก สองพันได้ไหมพันห้าสองพันไปดูรถให้หน่อยได้ไหมแค่ดูเฉยๆ อะไรแบบนั้นต้องแต่ว่าต้องหาอู่ที่ไว้ใจนะหรือญาติคนสนิทอะไรที่ไว้ใจนะไปดูให้ ครับถ้าไม่ไว้ใจเขาก็บอกเออเออเออไป แต่สุดท้ายก็ มันก็ขึ้นอยู่กับคนที่จะซื้ออยู่ดีนะครับ คนที่จะซื้อเขาแนะนำไปดีแค่ไหนเขาไม่ถูกใจเขาก็ไม่ซื้ออยู่ดีนะครับเนาะ โอเคครับทักทายกันแค่นี้ครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณสวัสดีครับ